สวัสดีครับ วันนี้พาปลูกทุเรียนครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ ทุเรียน พันยาวลิ้นจี่ครับ ปลูกไว้ สองสามต้น ยาวลิ้นจี่สองต้น แล้วก็มีหมอนทอง ไม่รู้จะ รอดหรือเปล่า อยู่ใต้ต้นไม้ ต้นไม้เยอะ อันนี้ ปลูกไปตะกี้ อะไร ทองลินจง อันนี้เป็น หมอนทองต้นดำครับ ปลูกเมื่อกี้เหมือนกัน ครับหยอดเม็ดไว้สองเม็ดเอาไว้ทำขา อันนี้ก็ยาวลิ้นจี่ สถานที่ก็ เป็นเขาเป็นเนินเขา น้ำไม่ท่วมขัง แต่ว่าหน้าแล้งก็แล้งอยู่ หน้าแล้งก็ตายหน้าแล้งหรือเปล่าไม่รู้ มีพื้นที่ไม่มากนะต้นไม้เยอะ ช่วงว่างๆตรงไหนก็ ใส่ทุเรียนลงไป เออ เสร็จเรียบร้อย ได้ห้าต้นวันนี้ อันนี้ หมอนทอง หมอนทองต้นดำ หมอนทองต้นดำซื้อมาจากร้าน เกษตรยุคใหม่อ่ะ Kun Dan Kun Dan อันนี้ขุดหลุมจะปลูกที่แรกแต่มันเห็นใกล้กอไผ่ กอไผ่เก่า กลัวจะปวกจะขึ้น ปวกจะกินรากทั้งหมดเลยเปลี่ยนมาปลูกตรงนี้แทนห่างกันนิด หมอนทองต้นดำโอ้ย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  โอ้ยลื่น โอ้ยจบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ